อะไรไหม
เดี๋ยวให้น้องนุ๊กมาชิมนะครับเป็นคนชิมแล้วกันนะครับ
อย่าใส่เผ็ดมากไอ้นุ้งกินเผ็ดไม่ได้
น้ำปลาร้าใส่ยังน้ำปลาร้าน่ะ
ไปแล้ว ใส่แล้ว
แต่ยกครกมาใส่กล้องดิรสชาติเป็นยังไงฮะ
ยกครกมาใส่กล้อง
ยก
ยกข้องมาใส่ครก
ไปมา
ครกมาใส่กล้อง
ไม่ค่อยทำอาหารเป็นไง
นี่นะครับ ไม่
เพราะเขาเวลาผมจะเข้าครัวปุ๊บเจ้าจะบอกอย่าหยุดเดี๋ยวนี้เลย
ถนัดด้านนี้
ผมก็เลย
เหลือ
ไม่เป็นไร
ถึงไม่ลูกมันอยากอ่ะมันเลยมายืนหาเลยเหรอ
มาถาม
ดูฝีมือเจ๊วันส้มตำอร่อยมาก
เราจะยัง จะบอกว่าจะตำ
ระหว่างรอน้องนุ๊กมานะครับ
บ้านเขาบริใส่ขวด
อร่อยมากนะฮะเจ๊วันก็
แล้วมามันทำกวนอย่างนี้แหละ
เจ๊วันก็แบบทิ้งไว้ให้น้องนุ๊กในการมา
มาชิมดิ ไม่เผ็ดหรอกฉันใส่พริกหน่อยเดียว
ปั๊บ
ใช่
ให้ตอบแบบหน้ากล้องหรือหลังกล้อง
เอาหน้ากล้องหน้ากล้องก่อนหน้ากล้อง
หน้ากล้อง
หน้ากล้องหน้ากล้องก่อน
มันกลมกล่อมมากไม่ว่าจะเป็น ไม่เค็มเกินไปแล้วก็มีน้ำตาลนิดๆนิดๆแล้วก็คือมันมีความอร่อยความนัวของ น้ำปลาร้าตาลูกป่าย
เอา
ไล่ดับไล่ดับ
คัด
คัดโอ้โคตรเค็มเลย
เอ้าทำไมไล่ดับอ่ะ
ใครเป็นคนตำพริกครับ
นุ๊กเอ้ยปายเป็นคนเทพริกใส่
แล้วปายเขารู้ไหมว่าผมจะมาชิม
รู้
เขารู้ใจผมว่า
ใช่เขาก็เลยไม่ใส่พริกเยอะ
ว่าผมไม่กินเผ็ด
สุดยอด
ใช่แล้วทำกับข้าวผมกินอยู่หลายครั้งอยู่ ก็อร่อยก็ผ่านนานเป็นแม่ของลูกได้เยอะนะ
ง่าย